สวัสดีครับผมมาพบกับผมโอจูนไบโอนะวันนี้เราจะมานำเสนอรถ MU-X เกียร์ออโต้คันนี้นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะปี 2023 เป็น 1.9 นะครับคันนี้ลูกค้าเพิ่งถอยมาเลย ก็มีวันนี้มีแปลงกระป๋อง wastegate นะครับมีอุด EGR นะครับผมมีการเดินท่อน้ำวนใหม่นะครับ มีทำท้ายรางนะครับ มีใส่กล่องพ่วงด้วยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ remap step 2มีแก้วาล์วด้วยนะผมคันนี้มีแก้วาล์วด้วยเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับตอนออกตัวว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับเพิ่งวิ่งมาแค่ ยังไม่ถึง500โลเลยนะครับ มีจัดวัด boost ไปด้วยนะครับผม ดึงหลังติดเบาะยาวๆนะครับ แล้วก็ควันอันนี้ผมจูนแบบไม่เอาควันเลย บางๆจริงๆนะครับผม ตอนนี้คันเร่งยังไม่ได้จมมากนะครับ อันนี้คือขับเรื่อยๆก็160เข้าไปแล้วนี่นะครับ โอเคครับ อันนี้108 200เนี่ยวิ่งได้สบายนะครับ แต่ตอนนี้ มันยังอยู่ในช่วง run-in เทอร์โบนะผมก็ยัง ไม่ได้เค้นการขับมากนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ run-in เสร็จเนี่ยลูกค้าสามารถกดเต็มคันเร่งได้เลยนะครับ 200เนี่ยใช้เวลาไปเดียว ถ้าเราอยากเร่งแซงเรากดนิดเดียวก็รถเดินขึ้นมาทันทีนะครับผม ปรับโหมดอยู่ที่โหมด1นะครับ กล่องพ่วงเนี่ยผมจะจูนให้นะครับ มี2โหมดนะครับผม